สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ไลอันกาดบัณฑิต ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อเกี่ยวกับน้องไลอันนะครับเกี่ยวกับน้องไลอันที่น้องไลอันไปโพสต์ ที่ไปเจอรูปเก่านะครับ เออที่ไปเจอรูปเก่านะครับแม่แม่เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับที่น้องเขาไปโพสต์ไว้ ที่น้องไลอันเขาไปโพสต์ไว้นะครับเขาบอกว่า เจอรูปนี้มา เอาจริงๆครอบครัวเราอยู่ในชนชั้นกลาง ค่อนไปล่าง แต่ป๋ากับแม่ พยายามทำให้ลูกสบาย ที่สุด ทั้งที่โคตรเหนื่อยเลยนะครับ เมื่อก่อนไม่เข้าใจความเหนื่อยนี้เลยจนได้ทำงานเอง จัดการนั่นนี่เองป๋ากับแม่โคตรเก่งเลยนะครับต่อไปนี้หนูลุยต่อ ขอให้ป๊ากับแม่วางมือ นะครับขอให้แม่กับพ่อวางมือ นะครับเดี๋ยวหนูทำต่อเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ว่า เอ่อ สะท้อน สะท้อนจิตใจของน้อง ที่รู้ว่า เวลาเริ่มมาทำงาน รู้ว่ามันเหนื่อย แล้วก็ย้อนไปดูตอนที่ตัวเองเด็กๆพ่อแม่เขาทำงานเหนื่อย ยากลำบากแค่ไหนน้องไลอันเขาก็ หวนคิดขึ้นมานะครับเออแล้วก็ไปปล่อยวางบอกให้พ่อแม่ปล่อยวาง เดี๋ยวลูกจะทำเองนะครับ ก็ เป็นอะไรที่เราได้อ่านแล้วเราก็ เออลึกๆแล้วเราก็จุกอกเหมือนกันนะว่าเออ เห็นไหม เด็กดี นะเด็กดีมันก็คิดดี ในเมื่อคิดดีมันก็ทำดี นะครับ ให้พ่อแม่วางมือนะครับลูก หาเงินได้เดี๋ยวลูก หาเงินมาเองให้พ่อแม่สุขสบายนี่ความคิดเดียวกันกับน้องอุ๋งอิงเลยขอบอกนะครับเออ แต่น้องอุ๋งอิงอ่ะมันจะค่อนข้างน้องอุ๋งอิงอ่ะมันจะอยู่ล่าง นะครับจากไม่มีอะไรเลยน้องอุ๋งอิงอ่ะ ขนาดที่นอนที่อะไรก็ยังนอนข้างคอกงัวนั่นน่ะนะครับ ก็อยากจะมี นะครับ อยากจะมีแบบน้องไลอันนี่แหละ นะครับ ในเมื่อทำงานได้หาเงินได้ก็อยากจะช่วยพ่อแม่ ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ทุกคน ที่เขาติดตามน้องไลอันมาตั้งแต่แรกเขาถึงได้รู้นิสัยน้อง เขาว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไง ขนาดผมเพิ่งมาเริ่มมาติดตาม ผมก็ยัง เอ่อเคยซึมซับ ซึมซับความคิดของน้องเขาไปเรื่อยๆ นะครับ เออต้องขอโทษด้วยนะครับ เออพูดผิดมั่งถูกมั่งอะไร เพราะว่าผมเพิ่งเริ่มดูน้องเขานะครับ มันก็เริ่มซึมซับขึ้นไปเรื่อยๆติดตามอยากจะดู อยากจะเห็น เออน้องเขาพูดเขาคุยกับ เอฟ ซี แบบไหนยังไง เอฟ ซี เขาหยอกล้อกันแบบไหนนะครับ แล้วมันทำให้ผมมีความสุข ผมถึงได้ติดตามมาตลอด นะครับตั้งแต่ดูครั้งแรกแล้วก็ติดตามมาโดยตลอด นะครับ ก็ได้เห็นการกระทำของน้องเขา มันก็เป็นดังที่พ่อพ่อแม่แม่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องเขาเป็นเด็กดี นิสัยดีน่ารัก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ อุดหนุนจุนเจือ คนมีน้อยกว่านั่น มันเป็นอย่างนั้น ก็แบบอุงอิงอุงอิงก็เหมือนกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับ มีมากก็ให้มาก มีน้อยก็ให้น้อย ไปเจอน้องอุงอิงเขา เขาอีกสไตล์หนึ่ง สไตล์แบบเขากิน กินพื้นพื้นข้าวเซเว่นกินอะไรก็ได้ นะ กินข้าวกินปลาปูเสือกินหน้าเขาเซเว่นอะไร นะครับ เออน้องอุ๋งอิงก็ทำงั้นไปเจอ เอ่อคนที่ มีน้อยกว่านอน เอ่อหน้าเซเว่นมั่ง เก็บของเก่ามั่งอะไรมั่งน้องเขาก็หยิบยื่นให้นะครับ หยิบยื่นให้ก็แบบน้องไลอันนี่แหละนะครับ แบบน้องไลอันนี่แหละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เวลามีแล้วเราก็ให้ ให้คนโน้นคนนี้มั่ง นะครับ มากน้อยก็แล้วแต่ จังหวะของเอ่อ สถานการณ์ นะครับ เออก็เห็นน้องโพสต์แบบนั้น เราแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลาย เราเห็นเราก็ชื่นใจ ชื่นใจแทนพ่อแม่เขาด้วยนะครับ ว่าเออในเมื่อลูกเขาหาเงินหาทองได้ ลูกเขาก็จะพยายามช่วยพ่อแม่ ลมแรงครับ ลมแรง โยกเลยผมตั้งไว้ โยกเลย นะครับ เออ ก็เราเห็นแบบนี้แล้ว มันเป็นอะไรที่ว่า ลึกๆแล้วเรา มันจุกเหมือนกันนะมันตื้นเหมือนกันนะว่าเออเด็กเดี๋ยวนี้มันคิดได้นะ คิดได้ว่าเออ หาเงินได้ก็ช่วยพ่อแม่ปลดหนี้ปลดสิน นะครับปลดหนี้ปลดสินหมดพ่อแม่ก็ลอยตัวเริ่มสบายมาแล้ว นะครับน้องเขาก็ยังปฏิบัติตัว ดูแลพ่อแม่พี่เออแล้วก็น้อง ญาติสนิทมิตรสหายพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลาย ที่เข้าไปทักไปทายน้องก็ เอ่อให้ความต้อนรับนะครับเป็นกันเองนะครับ สมกับที่พ่อพ่อแม่แม่เขารักและเอ็นดูนะครับไม่ว่าจะกลับบ้าน หรือว่ามาแสดงหรือว่าอยู่หน้าเวทีหลังเวทีเหมือนเดิมนะครับ น้องเหมือนเดิมก็เมื่อวานผมบอกแล้วผมดูไปดูมาเออน้องอันนี่เหมือนตู้เพลงเคลื่อนที่จริงๆ <laughs> แม่แม่บางคนเขาเขียนขอสี่ห้าเพลงเลยนะเออเสียคนนู้นคนนี้ก็ขออะไรก็ขออันน้องอันเขาก็ร้องให้เออแล้วบางครั้งก็ถามว่าเออแม่ชอบเพลงไหนที่สุดเลยอ่ะเออชอบเพลงไหนที่สุดเดี๋ยวลูกร้องให้ล่ะเออ แล้วก็ผลไม้รากไม้นี่อีกโอ้ยนะครับเออเราก็ต้องยินดีความเป็นกันเองนี่แหละมันเป็นตัวอะไรที่ว่าให้ ให้มิตรภาพเรายั่งยืนมิตรภาพเรายั่งยืนบางคนแค่ ผลไม้นิดๆหน่อยๆเตรียมตัวเลยนะหาไปเลยนะ เดินทางสิบยี่สิบกิโลสามสิบกิโลไปหาลูกอั๋น ไปร้องที่ไหนอะไรเนี่ยเอาของไปฝากอ่ะ คนฝากก็ปลื้มนะ กระตือรือร้นอยากจะไปให้ลูกได้กินได้ทาน นะครับเอออยากจะเห็นลูกมีความสุขอะไรก็แล้วแต่นึกอยากนั่นก็เอาไปฝากลูกอั๋นนะครับแล้วลูกก็ไม่ทำให้แม่ผิดหวังนะครับให้อะไรลูกรับหมดนะครับลูกรับหมดไม่เคยรังเกียจเดียดฉัน นะครับนี่เป็นอะไรที่ว่า เออ เอ่อความผูกพัน ก็พี่ปานะอาไปให้เนี่ยก็เหมือนญาติผู้ใหญ่ไปให้นี่แหละก็เหมือนน้องอั๋นเป็นลูกเป็นหลานนี่แหละเราจะไปหาลูกหลานเราเราเตรียมอะไรเตรียมอะไรไม่ได้ไม่มีอะไรเอานี่แหละวะผลไม้นี่แหละเออทั้งส้มฝรั่งทั้งอะไรต่ออะไร นะเทศกาลอะไรก็เอาไปให้เอาไปฝากนะเอาไปให้เอาไปฝากลูกเรานะครับจะหิ้วเป็น สิบยี่สิบโลห้าสิบโลร้อยโลเขาไม่มีเคยอิดออดไม่อิดออดพ่อแม่ทุกคนไม่อิดออดที่ว่าจะทำให้กับลูกนะครับที่จะทำให้กับลูกลูกอั๋นนะครับแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับลูกอั๋นของเรา เออน้องไลอันเออน้องไลอันของเรานะครับ ไม่ผิดหวังและเราก็ไปดูโพสต์เห็นไหมโพสต์ที่น้องไปเห็นรูปเก่าๆอ่ะแล้วน้องถึงได้ย้อนนึกอดีตนะว่าเออ เป็นยังไงนะครับเออพ่อแม่ตอนเราเด็กๆพ่อแม่เขาเหนื่อย เวลาเรามาทำงานถึงได้รู้ว่ามันเหนื่อยนะครับเออ ถึงว่ามันเหนื่อย ก็ก็ดีใจนะครับดีใจไปกับแม่พ่อแม่น้องครอบครัวของน้องด้วยและดีใจไปกับคนรอบข้างน้องไลอันด้วยครับและพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับที่ให้ความรักและเอ็นดูน้องไลอัน แล้วก็น้องไลอันก็ไม่เคยปฏิเสธความรักของพ่อพ่อแม่แม่เลยนะครับเออไม่เคยปฏิเสธ นะครับเอาของมาฝากเอาอะไรมาฝากก็ดีใจนะครับน้องเขาก็ดีใจ นะครับบางครั้งเอาไปให้แล้วก็ เอฟ ซี ก็ไหนขอส้มกินลูกสินะเออน้องก็หยิบมาให้ <laughs> นี่มันเป็นอะไรแบบ เออบางคนแบบว่า เออ มันมันสนิทเหมือน เหมือนยิ่งกว่าญาติอีกอ่ะมันสนิทกันอ่ะอะเออพูดจาอะไรนี่มันได้ตลอดนะครับเออเออขอกินมั่งก็ ขอก็ให้อ่ะเออขอก็ให้ก็ไม่เคยรังเกียจอ่ะใช่ไหมเออพูดจาอะไรเราก็แล้วหยอกล้อกันมันสนุกสนานน่ะเออผมทำคลิปมาผมก็พยายามดูนู่นดูนี่ว่าเออ ดูไปดูมาตอนน้องร้องเพลงมันก็เพราะอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ฟังแต่มาชอบตอนที่น้องเขามาคุยกับ เอฟ ซี แม่แม่อีกนะดูไปดูมาเอ้าตอนกลับอีกเออดูตอนน้องเขากลับบ้านอีก จนยายก็บอกโอ้ยน่ารักหล่อ <laughs> ตัวจริงเออเห็นไหมมันใกล้ชิดกันขนาดนี้แล้วนะครับเออคนอื่นเขาก็เป็นแต่ผมไม่ได้ดูผมไม่ได้อะไรนะครับเออจะเป็นมากเป็นน้อยอะไรก็แล้วแต่เขานะครับอันนี้ผมชอบน้องเขานะครับกับน้องอุ๋งอิงผมก็ทำข่าวน้องไลอันน้องอุ๋งอิงนะครับก็เอาไว้คุยกันเอาไว้คุยกันนะครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน ผมก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับ ที่รักและเอ็นดูน้องไลอันแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาถึงผมดิเรก Channel นะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ